ก็จอดในลำดับของท่านต่างๆได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
พี่ชวีรัตน์สวัสดีพี่ ท่านนายอำเภอสวัสดีครับ
จังหวัดสระบุรีของเรามีเอกลักษณ์โดดเด่นหลายประการ ที่มีคุณค่าอยู่หลายหลากในพื้นที่ต่างๆทำให้จังหวัดสระบุรีของเรา
ผนวกกับความเข้มแข็งของชุมชน ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเครือข่ายวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม จึงได้พิจารณาคัดเลือกจังหวัดสระบุรี เป็นหนึ่งใน 11 จังหวัดนำร่อง ที่มีการบูรณาการกับทุกภาคว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการถนนสายวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม สายใยชาติพันธุ์จังหวัดสระบุรี ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานถนนสายวัฒนธรรม ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายนของจังหวัดสระบุรีในวันนี้นะครับ
ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะทอไว้สำหรับไปทำบุญไปวัดไปอะไรต่างๆนะครับแต่สระบุรีครับ ซึ่งถ้าเห็นที่ไหนว่าเป็นผ้าทอแบบนี้ อย่างวันนี้ท่านรองสุนันท์
จะไปเยี่ยมชมตลาดท่าน้ำไทยยวนซึ่งเป็น
ไม่ได้กระถาง ไม่ได้ของรถฐานผสมผสาน
องค์สองอยู่นี่ค่ะ
มีผ้าถุงผ้าขม่า ทอเองเลย
น้ำผลไม้หมักมา8 เดือน
นี่ก็เป็นอาการด้วย
เป็ด
มีอะไรบ้างครับ
ซื้ออะไรจ้าน้องชาย
มะม่วงไหมคะ
สวัสดีครับ
มาช่วยซื้อมะยงชิดหน่อยค่ะ
มะม่วง ผู้ยวนก็เปิ้ลถ้าผู้ไทยไม่ได้ขาย
ท่านรัฐมนตรีช่วยไม่เปลี่ยนเลย บรรเลงเลยครับบรรเลง
เงินเท่าไหร่เนี่ยกระเป๋าลูกน้องไปหมดเลยเนี่ยจะได้ซื้อไหมเนี่ย